เอ่อทิมมี่เนี่ย ทิมมี่ซึ่งเรียนเรียนทางด้านเบเกอรี่อยู่แล้วก็เลยเราเลยรู้สึกว่า เอ่อทิมมี่มาสอนทำเค้กหน่อยอยากอยากลองทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เลือกรสชาติที่น้องน้องชอบด้วยก็เลยฝึกทำเอ้ยให้ทิมมี่สอนทำครับ
อืม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ฝึกอยู่นานไหมคะกว่าจะได้
ไม่นานครับก็ครั้งครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็เป็นก้อนนั้นเลยครับ
เออ
แล้วอร่อยไหมอร่อย
อร่อยครับ
คุณปิงก็ว่าคุณปิงก็ว่าไง
เออ
อร่อยอร่อยเพราะว่าเออคือรสชาติเนี่ยผมทำตามสูตรอยู่แล้วครับผมมันก็จะมีตวงวัดอะไรให้เป๊ะๆพยายามให้เป๊ะ
เอ็ดว่าไงบ้าง
อืม
ที่สุดแต่หน้าตาอาจจะไม่ได้สวย แบบมากอะไรเงี้ยใช่ครับอาจจะ
มืออาชีพนะ
อืม
ไม่ใช่มืออาชีพก็
เออ
ก็เต็มที่ครับก็รู้สึกว่ามันมันมันต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ยากเหมือนกันครับ
เออ
ตอนตอนยกไปเซอร์ไพรส์
เออตอนทำเป็นยังไงบ้าง ตอนทำกับตอนทำเป็นไงบ้างคะ
เอาตอนทำก่อนตอนทำ
ตอนทำมันจะมายากตรงตอนตัดเค้กอะครับ ตอนตัดเค้กที่ต้องทำให้มันเป็น layer เป็นชั้นอะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆหั่นครับ ก็เบี้ยวครับ ก็เบี้ยวก็เค้กเป็นทางแยกเค้กแตกบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าทำครั้งแรกแล้วก็
อืม
ทำด้วยใจครับทำด้วยใจ
ตอนยกไปเซอร์ไพรส์เป็นไงบ้าง
เออ ตอน
น้องนึกว่าซื้อมาครับ
เออ รู้สึกไงตอนนั้น
<laughs> ก็
เรา
ก็
เราไม่เฉลยตอนไหน
เขาเขาซาบซึ้งใจ
อา
แต่เราก็เปิดคลิปให้เขาดูอย่างเงี้ยครับว่าแบบว่าเราแบบ
อ๋อว่าเราทำจริง
อ๋อมีหลักฐาน
ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ
เขาซาบซึ้งใจกับของขวัญชิ้นนี้มาก
เขาก็แค่ตกใจไม่คิดว่าว่าเราจะทำครับ
ได้ขนาดนี้
อ่าใช่ครับ เพราะว่าเขานึกว่าปีนี้จะไม่ได้ทำอะไรกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เลยแบบเป็นเล็กๆน้อยๆครับ
อืม เขาว่าไงบ้างคะกับตรงนี้
เขาก็ ดูก็ก็ดูดีใจนะครับ ก็ดูดีใจที่ที่แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องเป็นแบบของขวัญที่แบบชิ้นใหญ่มากอะไรเงี้ยครับก็
อืม
มีอะไร เล็กๆน้อยๆแบบนี้เรื่อยๆก็ก็ก็ดีครับ
เขาคอมเมนต์เรื่องรสชาติยังไงบ้างคะ
เรื่องรสชาติเขาบอกโอเคครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ต้องโอเคนะ เพราะว่า
ทำ
ตาม
ผมทำตามสูตรเป๊ะๆ <laughs> ผมพยายามไม่ให้เกินเลยแม้แต่กรัมเดียวอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
อืม
นอกนอกจากเค้กเรามีของขวัญหรืออะไรให้
มีอะไร
ของขวัญเอ่อไม่ได้มีครับ เพราะว่าเอ่อคิดว่าถ้าถ้าแบบ ผมก็ถามว่าน้องอยากได้อะไรแต่น้องบอกน้องบอกไม่อยากได้อะไร ผมก็เลย
อืม
กลัวซื้อแล้วไม่ถูกใจครับ ก็เลยไว้ไว้คิดออกว่าถ้าถ้าอยากได้อะไรจริง ๆ แล้วแบบมัน มันมันมันโอเคที่เราพอจะให้ได้อะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
บรรยากาศฉลองวันเกิดปีนี้เป็นไงฮะนอกจากให้เค้กแล้วมีทานข้งทานข้าวอะไรกันหมด
ก็มี ก็มีกินข้าวเฉยๆครับ ก็มีเพื่อนน้องสองสามคน แล้วก็ทิมมี่มีครอบครัวน้องแค่นี้ครับ
ไม่จัดไม่ได้จัดเซอร์ไพรส์อย่างอื่นแล้วนอกจากทำเค้กให้อย่างเดียว
ไม่ ไม่ได้ทำเลยครับ ก็ทำเค้กก็ผมก็คิดว่าโอเคละ
อืม จริง ๆ มันปลื้มไหมของขวัญเป็นแบบน้ำมือเราเองที่เราทำขึ้นมาเป็น handmade
Handmade อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้ได้ได้ทำแล้วก็ ก็ดีใจนะครับ ผมก็ดีใจที่ได้ทำแบบนี้ให้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า เออมันมันมี story ดี มันมีความหมายดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างปีก่อนๆให้เป็นอะไรอะ
ปีก่อนๆก็จะให้เป็น
ให้เป็นสิ่งของหรือว่าอะไร
สิ่งของครับ มีให้สมุดให้ปากกาประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
นี่เรื่อง
อืม
เพราะว่า น้องน้องน้องชอบจดงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออดูมุ้งมิ้งมาก
ก็จะซื้อปากกาที่สลักชื่อเป็นให้น้องก็ปากกาดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเพื่อเอา
เออ
ดูแบบ
ไว้เซ็นงานอะไรเงี้ย
หวานมากเลย <chuckles> เป็นผู้ชายโรแมนติก
เออ
คือ พยายามซื้อในสิ่งที่แบบ
เขาใช้
เขาเขาใช้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
จริงแล้วว่าคู่เราหวานไหมคะ
หวานขึ้นเรื่อยๆก็ดูหวานขึ้นเรื่อยๆเนอะ
ไม่ค่อยนะครับ ก็เรื่อยๆครับเรื่อย
หวานตลอดไม่ตก
ๆก็เป็นอย่างนี้มาสักพักก็ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็ก็ผมว่าแบบนี้โอเคครับ เรื่อยๆแบบ step แบบไม่ต้องแบบ เยอะมาก
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
เคนกี่ปีแล้ว
น้องโซ่ขอสอบหน่อย
<chuckles>